ที่ผมขออนุญาตกลับไปในส่วนของสุโขทัยสักนิดหนึ่ง มันมีภาพที่น่าสนใจที่ศรีสัชนาลัย ท่านผู้ชมฮะ คือ เวลามันถูกตัดขาดเนี่ยท่านผู้ชม หมออนามัยกับนายอำเภอ ต้องลุยน้ำป่าเข้าไปช่วยชาวบ้านซึ่งอยู่บนเทือกเขาซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวชาติพันธุ์หลายชนเผ่า เนี่ย
ผมไม่ทันผมหันไปทางนี้ซะแล้ว
เวลาเขาถูกตัดขาดแล้วต้องเข้าไปช่วยเนี่ยเป็นแบบนี้ นายอำเภอศรีสัชนาลัย กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะพานยาว เข้าพื้นที่ไปเมื่อ 29 กันยา แล้วดูภาพ ตลอดทางเป็นแบบนี้
ภาพความเสียหายของถนนนะคะน้ำกัดเซาะเหลือช่องทางเดียวค่ะ แล้วบางจุดก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เดินเข้าไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะเข้าไปครึ่งทางไปเจอสะพานข้ามลำห้วยก็ถูกน้ำป่ากัดเซาะคอสะพานขาดกว้างประมาณ5 เมตรนะคะรถยนต์ไปต่อไม่ได้นะคะชาวบ้านก็ช่วยกันตัดไม้ไผ่มาทำเป็นสะพานให้ทางเจ้าหน้าที่ข้ามไปแบบชั่วคราว
ผมไม่ทันผมหันไปทางนี้ซะแล้ว
นี่ค่ะ
นี่ฮะ เวลาถูกตัดขาดจะมีสภาพทุลักทุเลแบบนี้
แต่ก็ข้ามไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ขณะที่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ที่น่าสนใจ มันเกิดเหตุกรณีของสะพานเบลลี่ วังสแกงขาด เป็นสะพานข้ามระหว่างลำพูนกับเชียงใหม่ นี่ชาวบ้านเขาไปดูระดับน้ำ แล้วพังลงต่อหน้าเขาแบบนี้
แต่กี้มีคนก่อน โอ้ ตายแล้ว ตะกี้บัดตอนกับสะดุ้งไง
โอ้เรียบร้อยไม่ว่าดองแตะเดี๋ยวนะ โอ้ใส่ไฟด้วยนะ ใส่เลยนะ
ชาวบ้านเวียงหนองล่องลำพูนถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่ผมบอกไป มันเป็นสะพานที่เรียกว่าวังสแกงเชื่อมระหว่างบ้านท่าศาลาของจอมทองเชียงใหม่ กับบ้านวังสแกงของอำเภอเวียงหนองล่องลำพูน ถูกกระแสแม่น้ำปิงซัดจนพังถล่มมาต่อหน้าต่อตา ชาวบ้านพาไปสังเกตการหลังฝนตกหนักนี่แตกตื่นอย่างที่บอกไปท่านผู้ชมฮะ แต่เชื่อไหม หลังเกิดเหตุ ก็ปรากฏว่าชาวบ้านดีใจกันใหญ่เลย ทำไมรู้ไหมฮะ มันเป็นสะพานเบลลี่ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง2อำเภอ2จังหวัด ชาวบ้านเขารู้สึกดีที่สะพานมันถล่มลงมาเสียที เพราะว่าก่อนหน้ามันทรุดตัวจนไม่สามารถใช้งานได้ มาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว คือมันทรุดถึงขนาดคอสะพานแตกเสียหายรถยนต์ไม่สามารถสัญจรไปมาเจ้าหน้าที่ปิดห้ามการใช้ท่านผู้ชม ชาวบ้านก็ยังแอบใช้ เพราะว่าถ้าอ้อมเนี่ยมันไปอีก10 กิโลเลย พวกมอเตอร์ไซค์พวกคนเดินผ่านอย่างนี้เป็นต้น ปรากฏชาวบ้านบอกจริงๆลึกๆดีใจ ปีที่ผ่านมาไม่ซ่อมสักที พังลงมาให้รู้แล้วรู้รอดไป เดิมเนี่ยสะพานนี้ก่อสร้างปี 30 ปรากฏว่าตุลาปีที่แล้ว แม่น้ำปิงเนี่ยซัดต่อหม้อสะพานเกิดการทรุดตัว ผิวถนนแตกร้าว ก็เลยต้องทำแผงเหล็กเป็นลักษณะของสะพานเบลลี่และปรากฏว่าเมื่อวานนี้ชาวบ้านบอกพังสักที
มาดูสะพานเนี่ยต้นนั้นมันทรุดลงพอดีมันทรุดลงทีเดียวอะ ปุ่มเลยเนี่ย
มัน อ่า
เห็นจะๆเลยโอ้รู้สึกจะดุ้ง
สะดุ้ง
<laughs> ตกใจ
ตกใจ
ไม่กลัวหรอก <laughs> เราพ่ออยู่
อ๋อ อยู่ใกล้น้ำอ๋อแล้ววิ่งหนีไหม
บนบก ไม่วิ่งอะ
อ๋อเพราะอยู่ไกล
อยู่ไกลอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจมาพอสะพานล่มเนาะ
อ่า
เขามาพอน้ำแล้วก็เวลานี้ตอนมันถล่มนี่เขาผมก็ไปเห็นผมได้ยินตอนมันลงบ่มเลยผมก็เรียกพ่อเนี่ยตอนนั้นก็ผมวิ่งไงกะ
วิ่งหนี
วิ่งหนีแบบพ่อแบบพ่อทีวีตอนสึนามิอันน่ะน้ำมันขึ้นฟองน้ำขึ้นน่ะ
อ่าก็เลยกลัว
ครับ
เลยวิ่งเลย
วิ่งเลย
นั่นละ